หมาหอนกันทั่วหน้าหลัง ElonMusk ปิดจ๊อบ Twitter ค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะดีลในการเข้าซื้อกิจการ Twitter ของคุณ ElonMusk ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากที่เขานั่งเป็นเจ้าของ Twitter ค่ะ เขาก็ได้ทำการเปลี่ยน Bio Profile ของเขาใน Twitter ว่าเป็น Chief Tweet นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนอีกครั้งเป็น Twitter Compliance Hotline Operator ค่ะ ซึ่งการเข้าถือหุ้นในครั้งนี้นะคะ ก็มี Binance เข้าร่วมวงอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เขายังได้โพสต์วิดีโอนะคะ ที่เขาถืออ่างล้างมือหรือว่าซิงค์เดินเข้าไปในออฟฟิศ Twitter นะคะ พร้อมทั้งโพสต์ว่า let that sink in ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดแปลเป็นไทยนะคะ มันก็จะแปลว่ารู้เอาไว้นะ รู้เอาไว้ซะประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ คุณ ElonMusk นะคะ ก็ได้ทำการถอดบอร์ดผู้บริหารทั้งหมดจำนวน เก้า คน ซึ่งทั้ง เก้า คนค่ะ ก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งเอง และก็ขึ้นเป็นผู้บริหารหรือ ซี อี โอ แต่เพียงผู้เดียวนะคะ แต่การลาออกของบอร์ดชุดนี้ค่ะ ก็ไม่ได้สร้างความขุ่นเคืองแก่ชาว Twitter แต่อย่างใดนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีข่าวอีกด้วยว่าเขามีแผนที่จะปลดพนักงานออกอีกครึ่งหนึ่งด้วยค่ะ แล้วเรามาดูราคาเหรียญ Dogecoin กันบ้างนะคะ แน่นอนค่ะว่า Dogecoin ก็เป็นเหรียญที่ทางคุณอีลอนเขาชอบพูดถึงอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็เคยมีข่าวว่าจะสามารถใช้เหรียญดังกล่าวบน Twitter ได้ด้วย และตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาที่ผ่านมาค่ะ ราคาเหรียญ Dogecoin ก็พุ่งขึ้นมาแล้วกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ราคาเหรียญชิบะก็เหมือนกันนะคะ ก็ไม่น้อยหน้าเลย มีการปรับตัวสูงขึ้น น่าสนใจมากๆค่ะ งานนี้สาวกน้องหมาน่าจะได้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้านะคะ